เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาเนี่ยจึงเป็นผู้ที่ สมัครใจว่าจะอยู่วงบุญนี้ เพราะเห็นที่สุดของสายปราชญ์ แต่ที่สุดเนี่ยมันมีสอง อะไร มันมีสองทางนะ คือถ้า success ก็ เข้าใจความหมายไหม แต่ถ้าไม่ success ก็ <laughs> มันก็เหมือนทำธุรกิจอะ ธุรกิจก็มี อะไร ก็มีรุ่งกับริ่งใช่ไหม <laughs> ถ้าสำเร็จก็รุ่งเงี้ย ถ้าเฟลก็ ริ่งเงี้ย มันก็เหมือนกันอะคล้ายๆนะ คือถ้ามาอยู่ในวงบุญนี้ก็ ถ้า สำเร็จ เป้าหมายอุดมการณ์ลุย บารมีก็โอ้โห มากมายมหาศาล แต่ถ้าพลาด ลึกไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นี่ไงมันก็ อ๋อเลยเริ่มเข้าใจว่า คำนี้ ลูกๆ แต่ละคน ต้องสร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ ก็อาจจะมาเจอหลวงพ่อได้
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม